ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับขอนมัสการบารมี พระพุทธโสธร นะครับ สถานที่แห่งนี้วัดอุดมมงคลตำบลท่าไข่ อำเภอ เมืองจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับนี่ คือพระพุทธโสธรพระประธานประจำวัดอุดมมงคลกำลังสร้างครับหน้าตัก สร้างด้วยทองเหลืองหน้าตักสิบเมตรครับ ประจำอุโบสถวัดอุดมมงคลหลวงพ่ออุตตมะครับท่านที่สนใจอยากจะร่วมบุญนะครับ สถานที่แห่งนี้ต่อไปจะมีพระทองเหลืองพระพุทธโสธรองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่สวยงามสง่ากำลังสร้างนะครับสร้างมาหลายปีแล้วยังขาดปัจจัยขาดญาติโยมโยมอุปถากหรือผู้มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพพระประธานประจำอุโบสถวัด อุดมมงคลหลวงพ่ออุตตมะที่ตำบลท่าไข่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่นะครับติดต่อติดตามขอข้อมูล ร่วมบุญกับผมมาที่วัดได้เลยนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์มาหยอดที่วัดมาหาวัดได้เลยนะครับ หรือติดต่อผ่านผมก็ได้ขอเป็นสะพานบุญบอกท่านนะศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับอาจารย์ครับเชิญครับทำบุญด้วยกันครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาที่วัดหลวงพ่ออุตตมะนะฮะ อ่าอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราครับอุดมวัดอุดมมงคลครับอาจารย์บอกบุญหน่อยครับอยาก
ฉะเชิงเทราครับ อ่าท่านใดที่ชมคลิปนะฮะคุณปฏิวัติต้องการที่จะบริจาคนะฮะ
ร่วมบุญมาที่วัดเลยครับ
ร่วมบุญร่วมกันมาถึงวัดเลย
ทุกบาททุกสตางค์นะครับทุกบาททุก
นี่เห็นไหมฮะ
สร้างอุโบสถ
ตอนนี้ ครับผม
หลังใหญ่
หลังใหญ่
แล้วก็ครอบ พระประธานพระพุทธโสธรเหนือทองเหลืองครับหน้าตักสิบเมตร
เนื้อทองเหลืองโอ้โหหายากนะครับกว่าจะได้ทองเหลืองขนาดนี้นะโอ้โห
ยากเพราะทั่วไปส่วนใหญ่เป็นโลหะธรรมดาครับนะฮะนี่เป็นเนื้อทองเหลืองครับใช้เวลานานครับเนี่ย
ยากมาก ครับ
ท่านเจ้าวาดท่านก็เก่งนะฮะแต่จะก็ยังขาดปัจจัยอยู่นะช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอยากจะร่วมบุญท่านที่ เห็น คลิปเห็นวิดีโอแล้วฝากแชร์ด้วยครับช่วยแชร์ก่อนก็ได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับมาร่วมบุญสร้างพระประธานประจำอุโบสถวัดอุดมมงคลตำบลท่าไข่จังหวัดฉะเชิงเทราหลวงพ่ออุตตมะครับนี่คือพระประธานประจำอุโบสถและนี่คือโครงสร้างอุโบสถที่จะครอบคลุมพระประธานนะครับ สร้างควบคู่ไปคาดว่าจะสองปีสามปีสี่ปีจะแล้วเสร็จนะฮะ ฝากท่านพุทธศาสนิกชนคนใจบุญทั้งหลายเศรษฐีเจ้าของกิจการที่เห็นที่ดู คลิปนี้ฝากด้วยครับมาทำบุญที่วัดเลยรายได้ทุกบาททุกสตางค์ครับโทรหาผมเป็นสะพานบุญบอกท่านมาที่นี่ได้ครับมาถวายกับท่านเจ้าวาดได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ผมเป็นสะพานบุญบอกบุญให้ท่านนะฮะโทรหาผมติดตาติดต่อประสานงานช่วยท่านนะครับ ได้ถึงบุญกันนะครับสร้างพระสร้างกุศลในไว้ในพุทธศาสนาได้กราบไหว้อานิสงส์แรงมากครับ นะฮะครั้งหนึ่งใคร
อันนี้วัดอะไร
ผู้ใดที่อยากจะ สร้างบุญสร้างกุศลจำนวนคนจำนวนครั้งที่กราบไหว้พระปฐม พระพุทธโสธรบุญนั้นจะถึงท่านท่านว่าอย่างนั้นนะฮะการสร้างพระนี่นะ ไว้ในพระพุทธศาสนานี่อานิสงส์แรงมากบุญใหญ่มาก นะครับฝากด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับฝากไว้ใน YouTube ปฏิวัติด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุ